เสร็จแล้วจ้าทุกคนตำมาม่าเนาะจ้ะตำมาม่าใส่หอยแมงภู่จ้ะ มีผักมี แคบหมูเนาะจ้ะทุกคนมีแรดิชเนาะมาได้จ้ะเด้อก่อนที่จะ ไปไอ้ฟังคลิปนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวขอกินก่อนจ้ะทุกคนจ้าอาหารเที่ยงอีกแล้วจ้ะ ข้าวเที่ยง ตำมาม่า มาได้จ้ะเด้อแซ่บๆนำกัน นัวน้ำปลาร้าเหมือนเดิม เส้นก็บ่ได้ตัด เส้นก็ยืดๆยาวๆ เอาถ้วยห้องกันจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆนำกัน ทุกผู้ทุกคน หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ จิ้มน้ำปลาร้ากัน อืมแซ่บมาก แซ่บแซ่บมาได้จ้ะทุกคน ใส่หอยแมงภู่แบบจุกๆจ้ะมื้อนี้ อืมเส้นยาวแท้เนาะดีดใส่ตาข้อยซะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้ากับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า เป็นจั่งใดจ้าทุกคนเห็นอาหารเที่ยงของข่อยมื้อนี้แล้วบ่ เป็นตำ มาม่าเนาะจ้าใส่ หอยแมงภู่นี่เองจ้าทุกคนจ้า แซ่บแซ่บจ้าทุกคนนี่ล่ะ อยากกินหยังกะ เฮ็ดกินเองเนาะจ้าทุกคนเนาะ ประหยัดจ้าทุกคน ไปซื้อแนวกินแนวอยากมาแล้วก็มาปรุงมาตรงมาตกมาแต่งมาเฮ็ดมากินเองสิล่ะจ้าทุกคน ประหยัดได้หลายเลยจ้าทุกคนบ่ต้องเข้าร้านอาหารเลยเฮ็ดเองแซ่บ แซ่บกว่าร้านอาหารถูกปากกว่าร้านอาหารอีกจ้าทุกคนเนาะผู้ใดที่อยู่เมืองนอกก็น่าจะรู้ว่า อาหารที่เฮาเฮ็ดเองนี่ล่ะจ้ะแซ่บที่สุดแล้วจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นเมนูใดก็แล้วแต่เนาะจ้ะมาอยู่เมืองนอกนี่สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะทุกคน เออหลังจากที่แบบว่า อยู่บ้านเฮาแบบว่าซื้อกินอย่างเดียวเนาะจ้ะพอมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ทุกอย่างต้องเฮ็ดกินเองต้องลงมือต้องเข้าครัวเฮ็ดเองเฮ็ดเองถึงสิได้กินจ้ะทุกคนจ้า ก็ หวังว่าทุกคนสิ อยากกินนำข่อยเนาะก็มาเข้าเรื่องกันเนาะจ้ะทุกคนจ้า ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะจ๊ะเนาะ ก็ข่อยคลิปนี้ก็บ่บ่อยากแบบว่าเว้าหลายเว้ายืดเยื้ออีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะเนาะ เพราะว่าเรื่องมันมาถึงแบบว่าจุดนี้มาถึงจุดอิ่มโตแล้วเว้าง่ายๆจ้ะทุกคน ความฮักเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัว แล้วเฮาสิตัดสินใจจั่งใดต่อไปเนาะ ขึ้นอยู่กับข่อยแล้วก็ขึ้นอยู่กับสามีแล้วตอนนี้เนาะ ว่าสิเดินจูงมือกันไปหรือว่าสิปล่อยมือจากกันนะทุกคน ถามว่าเคยแบบว่าขอร้องให้สามีกลับมาบ่จั่งซี้นะทุกคน อาคาขอได้ก็คือสิขอจั่งซี้นะทุกคนเนาะ แต่ว่าขอไปแล้วมันบ่ได้ก็จักสิจักสิเว้าจักสิคุยจักสิอธิบายจั่งใดบ่จ้ะทุกคนเนาะ ก็อยากได้สามีคนเก่าคนเดิมกลับคืนมาจั่งซี้เนาะจ้ะทุกคน แต่ว่าถ้าเพิ่นเลือกหรือว่าเพิ่นตัดสินใจที่จะไปอันนี้เราก็ต้องปล่อยมือเพิ่นไปเนาะ เออเราก็ห้ามเพิ่นบ่ได้คือกันเนาะ เอาจริงๆนะก็บ่เคยแบบจีสิมาแบบว่าอ้อนวอนหรือว่าขอร้องอิหยังมากมายจ้ะทุกคน เออ ถ้าเขาเบิดฮักเราแล้วเราก็แค่ปล่อยเขาไปเนาะบ่ต้องไปแบบว่าอ้อนวอนขอร้องให้เขาอยู่กับเราจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ ถึงอยู่ไปมันก็บ่มีความสุขแม่นบ่จ๊ะทุกคนในเมื่อคนสองคนเนาะจ้ะมันเปลี่ยนไปแล้ว คนหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วจั่งซี้นะ เออสิให้กลับมาเป็นคือเก่ามันก็บ่ได้เนาะ คือจั่งแก้วนี่จ้ะทุกคน แก้วมันแตกไปแล้วเนาะ สิเอามาประกงประกอบให้มันคือเก่า มันก็บ่คือเก่า เพราะว่าแก้วมันแตกไปแล้ว มันร้าวไปแล้วเนาะ สิมาเฮ็ดให้มันคือเก่ามันก็บ่ได้นะจ๊ะทุกคน เออ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่างข่อยกับแก้วจั่งซี้เนาะ เออ เราก็เราก็พยายามแล้วล่ะ พยายามแบบว่าเต็มที่แล้วในในในจุดจุดนี้นะจ๊ะทุกคน แต่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับสามีจ้ะว่าเพิ่นสิตัดสินใจแนวใดเนาะจ้ะทุกคน เออ เราก็ได้แต่รอคอยความหวังเนาะ รอคอยความหวังว่าเออเราสิกลับมาคือเก่าจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ความรักเนาะ มันบ่จำเป็นต้องมาขอร้องให้ฮักเดะแม่นบ่จ้ะ เธอเธอขอร้องฮักฉันแหน่จั่งซี้นะ เออ มันก็บ่แม่นนะทุกคน เราสิไปบอกให้คนหนึ่งมาฮักเรามันก็บ่บ่ได้แม่นบ่จ้ะทุกคน เพราะว่าเขาบ่ได้ฮักเราหั้นนะ เออ มันก็เว้ายากแม่นบ่จ้ะทุกคน เออ แต่เขาฮักเราซี้มันก็ว่าไปอีกอย่างเนาะ แต่ว่าเขาบ่ฮักเราสิเว้าสิจาสิ ชักแม่น้ำทั้งหามาคุยมาเว้าเขาก็ บ่เหลียวแลจ้ะทุกคนเขาก็บ่เหลือเยื่อใยให้เราดอกเนาะถ้าคนมันบ่ฮักถ้าคนมันเบิดใจไปแล้วคนมันบ่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกไปแล้วจั่งซี้นะเออเว้าง่ายๆเนาะในเมื่อความสัมพันธ์มันบ่ได้แบบว่า มันมันเอ่อเขาว่าจั่งใด สวนทางกันเนาะมันเดะข้อยย่างไปทางพู้นเพิ่นย่างมาทางพี้มันก็สวนกันแล้วแม่นบ่จ้ะทุกคนเออมันก็บ่สามารถที่จะใช้ชีวิต หรือว่าสิ เดินไปนำกันได้แม่นบ่จ้ะทุกคนเราก็ต้อง ยอมรับชะตากรรมที่สิ เกิดขึ้นต่อไปจ้ะ ก็ได้แต่รอนะจ๊ะรอรอว่ามื้อใดสิจบจั่งซี้นะจ้ะทุกคนเรื่องนี้สิจบสักทีจั่งซี้นะเออถามว่าปล่อยวงปล่อยวางได้มันก็มันก็ได้ส่วนหนึ่งจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ แต่เอ่อแต่พอแบบว่าเราคิดถึงความลงความหลังซี้นะเนาะเออกว่าสิมาณจุดจุดนี้ได้มายืนอยู่หม้องนี้ได้ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายจ้ะทุกคนกว่าสิ บินมากว่าสิเดินเรื่องอิหยังเอกสารต่างๆมาเนาะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายจ้ะทุกคนก็ ได้แต่หวังแล้วก็ พยายามทำให้เต็มที่ ทำให้สุดความสามารถเนาะจ้ะทุกคน อิหยังมันจะเกิดก็ปล่อยมันไปเนาะ เราก็ บ่สามารถไปฉุดรั้งไปดึงให้สามีกลับมาจั่งซี้นะจ้ะทุกคนเออถ้าเขาอยากไปแล้วจั่งซี้นะ ก็ปล่อยนะจ๊ะข้อยก็สิปล่อยจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนเออค่ะอยู่นำกันไปมันก็ บ่มีความสุขเนาะมันมีแต่ความทุกข์ความยากบ่อยากฮอดแนมหน้ากันบ่อยากฮอดนอนนำกันบ่อยากฮอดคุยกันบ่อยากฮอดนั่งข้างกันจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนเออ ก็เราก็ต้องยอมเนาะจ้ะ ยอมปล่อยไปยอมให้เขาไปจั่งซี้นะ ต่างคนก็ต่างสิได้ มีชีวิตใหม่จั่งซี้นะเออก็พยายามคิดบวกไว้นะจ๊ะทุกคน คิดในแง่บวกไว้เนาะ แต่ว่าถามว่าณมื้อนี้มันยังบ่ทันได้ฮอด จุดที่แบบว่า แตกหักกันนะจ๊ะทุกคนเออตอนนี้ก็ยังแบบว่าพยายามแบบ ประคับประคองชีวิตคู่ให้ดีที่สุดจ้ะทุกคนข้อยเนี่ย พยายามฝ่ายเดียว อืม พยายามฝ่ายเดียวเนาะ ก็สิพยายามต่อไปจ้ะทุกคน เออถ้าแบบว่าเราพยายามสุดๆแล้ว มันบ่ได้แล้ว มันเบิดหวังแล้วมันท้อแท้แล้ว มัน หมดแรงเบิดกำลังใจแล้วเบิดทางที่จะสู้เบิดทางที่จะดิ้นรนแล้วเบิดกำลังใจแล้วจั่งซี้นะจ๊ะ เราก็ต้องยอมแล้วก็ ปล่อยเขาไปให้เขาไปมีชีวิต ที่ดีกว่าเนาะดีกว่าสิรั้งเขาอยู่แล้วมันเป็นทุกข์เนาะแม่นบ่จ๊ะทุกคนจ๋า อ้ายก็ถอนหายใจหนักๆ โอเคจ้าทุกคนจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะจ้าโชคโชคมั่นหมานร่ำรวยร่ำรวยกันถูกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย